ผมก็ไม่เคยพากไม่หรอก เอาพุทธรินให้สัญญาณครับ
คงจะมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคงขวางกัน
เป่าเริ่มเกมนะครับแหมผู้ใหญ่สุรพงษ์บายป๋าแจ๊คครับ
แต่ความฝันฉันยังอยู่ไกล
จากอำเภอวานอนนะครับ
สู้ต่อไป
เจอกับน้องแบริ่งครับถ้าน้องแบริ่งชนะก็คืออันดับหนึ่งของสายเลยครับ ป๋าแจ็คต้องการ3แต้มเพื่อจะเข้ารอบเหมือนกัน
โซ ระยา โซ ระยา
แม้จะหนักจะหนาเท่าไรให้เธอสู้ทน อุปสรรคใดหรือจะสู้ใจคน อย่ากลัวความพ่ายแพ้เพราะเธอไม่มีเวทมนต์แค่เพียงอย่าสับสนให้เอาชนะใจ
นะครับ เกมนี้เริ่มเลยครับ
ถ้าเธออยากสำเร็จเธอต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ลองอีกสักครั้งนี้มันยังไม่สาย
แล้วต้องขออนุญาต เรื่องคณะกรรมการ
หากดวงอาทิตย์ยังไม่ตกดาวฉันใดก็สู้ต่อไปเพื่อโสระยา
ใหม่นะครับ ไม่มีใคร เก่งไหมครับ พูดไม่เก่ง บนโฆษกครับ โอ้ยดูดิเซฟ safety first
เริ่ม ผู้ภาคกันเริ่มทันที
เอานะครับช่วงบ่ายเราจะไม่มีไลฟ์สดนะครับเพราะว่าทีมงานเราพี่เขาก็เข้ามาช่วยเราสนับสนุนเราแต่ว่า แกก็มีรับงานก็คือแกมาช่วยเราครับจะไม่มีไลฟ์สดนะครับ แต่รูปถ่ายเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามเพจ ไทยบ้านบางม่วงนะครับ เข้าไปดูรูปตัวเองได้ในเพจนั้นได้เลยครับเดี๋ยวผมกดแชร์ให้ครับ เดี๋ยวผมกดแชร์ให้ครับเดี๋ยวทุกคนอยากได้รูป action reaction ตัวเองก็เข้าไปดูได้ครับ เพจไทยบ้านบางม่วงนะครับฝากติดตามนะครับ
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้ม
สีครับ
คลุกคลา
ลูกนี้โค้งไหม
น ก่อนถึงฝัน
โอ้โห
คงจะมีสักวันที่เป็นของเราแม้ทะเลภูเขายังคง
โค้งเร็วครับลูกนี้ บอลมันครับบอลมันแล้วก็มันครับ
ความฝันฉันยังอยู่ไกล
มันเรามัน หนาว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 
ไม่มีนกตัวไหนบินแล้วไม่พักเหนื่อยแม้จะมีแรงเท่าไรก็ตามต่างหกล้มคลุกคลา
สกอร์
น
ครับ
ก่อนถึงฝัน คงจะมีสักวันที่เป็นของ
สกอร์ที่ 0-0 ครับ
แม้ทะเลภูเขายังคงขวางกัน
ทีนี้น่าจะสูสีครับผมว่า
ยังอยู่ไกล สู้ต่อไปโซระยา
เอาละครับน้องแบริ่งต้องการ3 แต้มเพื่อการันตีเข้ารอบ
แดงกับเหลืองวะนี่ แดงกับเหลือง
น็อกเอาท์ของเราต่อไป น้องแบริ่งยาวๆเข้ามา ป๋าแจ็ค
สู้ใจคนอย่ากลัวความพ่ายแพ้เพราะเธอไม่มีเวทมนต์แค่เพียงอย่าสับสนให้เอาชนะใจถ้าเธออยากสำเร็จเธอต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ลองอีกสักครั้งพรุ่งนี้มันยังไม่สาย
ไปแล้วครับน้องแบริ่งน้องแบริ่งโอ้โดนสกัดออก
หากดวงอาทิตย์ เช้าฉันใดต้องสู้ต่อไปแม่โสระยา
น้องแบริ่งเบอร์6เบอร์6โดน ป๋าแจ็ค ป๋าแจ็ค ป๋าแจ็คตักได้กลางสนามมาเบอร์6หมายเลข6ป๋าแจ็คนี่คือ มีแต่เด็กๆขึ้นใหม่ครับป๋าแจ็คเป็นผู้นำมานี่แหละครับผู้ใหญ่สนับสนุนการกีฬาเด็กๆครับ เอาละครับอยู่ในเกมครับน้องแบริ่งเขาต้องการ3แต้มเพื่อจะการันตีเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่ง เข้ารอบน็อกเอาท์ผู้ใหญ่สุรพงศ์ก็ต้องการ3แต้มเหมือนกันครับ เอาละครับป๋าแจ็คได้ลูก ฟรีคิกแดนตัวเอง มองดูเพื่อนโยนยาวขึ้นไปว่าไง โอ้โหสกัดออกมาได้ครับโอ้โหน้องแบริ่ง
อยู่นี่เลย มาดูแอปสินเชื่อนี้ใช้งานง่ายและมีข้อดีมากมาย
ผู้ใหญ่สุรพงษ์ทุ่มไกลเข้าไปไปแล้วหกพักอก
ข้อที่ 1 ใช้งานง่ายค่ะ ลงทะเบียนได้ตลอดเวลาเพราะสามารถเข้าสู่
ไปโดนสกัดมาไปแล้วหกไปแล้ว1-1ไปแจ็คทันไหม1-1 1-1 1-1มาไป1-1 1-1เบอร์6เกียร์มา เสียดข้างประตูไปนิดนึงครับโอ้โหลูกนี้น่าเสียดายครับ1-1แหมวันนี้ผมก็ยุ่งยากหลายทางครับทั้งลูกสาวทั้งอะไรเลยครับ เอายังไงก็สนุกกันก่อนในเกมหมายเลข4น้องไปดิ้งหมุนซ้ายหมุนขวา เจอกับเบอร์39ผ่านมาเบอร์12เบอร์12น้องไปดิ้งถ่ายไปด้านซ้ายให้เบอร์16 16ถ่ายไปกล่าวซ้ายเบอร์12 12ถ่ายมา11 11แบริ่งแบริ่งโอ้โหทักษะ1-2อย่างกันนี่มาครับ ป๋าแจ็คสกัดออกมาได้ไปแล้วเอา2-1 2-1มาไปใครเร็วใครเร็วกว่ากันใครเร็วกว่ากันเรียบเรียบเรียบร้อย1-0ครับผู้ใหญ่สุรวงศ์บายป๋าแจ็ค FC ขึ้นนำมาแล้วครับ1-0เอาละครับเป็นงานหนักของ น้องแบริ่งจากวันเสื่อมนะครับ อยู่หลังรถใคร
ของผู้เป็นผัว คือคิดเอาไว้ หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บ เอาไว้ กฎหมายวางออก บ่มีข้อใดเป็นสู้
เอาน้องแบริ่งต้องการประตูเพื่อตีไข่แตกครับ เอาแล้วเอาเบอร์สี่เบอร์สี่หนึ่งสองว่าไงส่งเพื่อนนะครับโดนสกัดเบอร์3ตัวกันหรือเปล่าตัวกันหรือเปล่า ไปแล้ว โอ้โหน้องแบริ่งตัวนี้โอ้โหมาจากเซนเตอร์เลยครับแหม ผู้ตัดสินบอกว่าน้องแบริ่งได้ทุ่มครับ เบอร์6ทุ่มเร็วเลยเบอร์12เบอร์12เข้าซ้ายซ้ายสังหารโอ้โหผมบอกแล้วบอกว่าซ้ายสังหารครับโอ้โหเบอร์6แหมผมบอกว่าลูกไฟครับ1-1ครับกลับเข้าสู่เกมครับ แหมเอาคืนไวเสียไวเอาคืนไวครับนี่ฟุตบอลครับ7 คน มีทีเด็ดยิงได้ยิงครับอย่าครึ่งอย่าเคาะเสียเวลา หมายเลข6เปียไก่ไงเอาไงโอ้ลูกนี้ต้องไปปัดออกข้างครับแหมโวยเพื่อนนะครับผู้รักษาประตูเรา แม่บอกทำไมไม่บังให้กูวะกูไม่เห็นลมมันพัดลมมันพัดครับ เอาหลังกองด้วยการเราก็มีลูกชิ้นทอดขายอร่อยๆจากเยทิพย์ครับแหม เครื่องดื่มเราก็มีไม่ต้องออกไปข้างนอกครับเสียเวลาเดี๋ยวรถชนครับ เอามาดูในเกมสุดผู้ใหญ่สุรพงษ์โยนขึ้นมาเบอร์6ไงเบอร์6ลงโอ้โหติดปลายมือเซฟได้ยังไงลูกนี้สุดยอดครับ โอ้โหแม่งเหนียวจริงๆครับลูกนี้ โอ้ไม่น่าเชื่อปัดปลายมือครับแม่ผมว่านึกว่าประตูแล้วครับลูกนี้ ปัดได้เฉยเลยครับลูกนี้ มาสู่ในเกมครับพิเชษขันรัตน์หมายเลข16นี่นะครับผู้ส่งทีมแบริ่ง น้องแบริ่งถ่ายมากับขวากับขวาเซนเตอร์ขวาถ่ายให้กับพิเชษเหมือนเดิมครับซ้าย ถ่ายไว้เพื่อนเบอร์ขวาเบอร์12เบอร์12โยกไปโอ้โหต่อบอลมาไปแล้วไปแล้ววิ่งแข่งหนึ่งหนึ่งไง ผู้ตัดสินโอ้โหวิ่งไปทันแต่กูเบาออกก่อนครับแม่ ตัดสินบอกอย่างนี้ มาแล้วครับสาวๆเริ่มแต่งตัวเสร็จแล้วลงมาแล้วครับโอ้โห กองเชียร์ทาวาน้อยนะครับโอ้โหสาวๆมาเยอะมากเลยครับวาน้อย
อยู่นอกสายตา ลูกเต้า
แต่ไม่รู้ว่าจะออยมาหรือเปล่านะครับวาน้อยจะออยครับ
น้องเป็น
เพื่อนผมครับจะออยครับวาน้อย
เสียว เรื่องอดีตอ้ายบ่เคยเว้า ยินดี
มาน้องเบริ่งโยนมาไงหนึ่งหนึ่งป๋าแจ็คเอาอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่เอา หนึ่งหนึ่งโอ้โหยังโอ้เพื่อนมาช่วยทันครับลูกนี้แหมเกือบเสียท่าแล้วครับลูกนี้สตั๊ดมันลื่นครับเมื่อกี้เหยียบบอลไว้ เอาเบอร์11มองเพื่อนเอายังไงขยับซ้ายขวา ทุ่มมาเบอร์6เบอร์6เบอร์6เห็นเพื่อนคือหลังมาให้ที่เบอร์8เบอร์8มองเพื่อนจ่ายออกมาแล้ว เบอร์11 11แม่แล้วแมตช์ก่อนโยนลูกนี้แหมผู้รักษาประตูปัดได้นิดเดียวครับเอาลูกนี้จะเป็นลูกสวนหรือเปล่าเอาผู้ตัดสินว่าไงเอาลูกตัดสินปล่อยให้เล่นต่อครับแหม ดูเพื่อนหรือเปล่าครับว่าไงผู้ตัดสินมองเกม เอาเบอร์16ไปครับไปครับ สกอร์1-1ครับแหมมีคนถามมาเหลือเกินครับผมว่าจะเปิดเฟซบุ๊กไลฟ์สดอยู่ครับ แหมสกอร์เท่าไหร่ผม1-1ครับแหมยืนยันสกอร์เดิม ไม่มีผู้แพ้ไม่มีเสมอครับมีแต่แพ้กับชนะ เสมอยิงจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะนะครับไม่ต้องนับลูกได้เสียเวลา แต้มเท่ากันจับฉลากอย่างเดียวครับ ไปแล้วผู้ใหญ่เอาหมายเลข6คนทำประตู 1-1ว่าไง 1-1โอ้ดูเพื่อนโยกโยกโอ้โหแม่ลูกนี้แหมผมอยากตายเลยโอ้โหปาดอีกแล้ว ประตูมาจากไหนครับผมอยากทราบจริงๆครับคนนี้ ผมอยากรู้จริงๆครับคนนี้แหม ปัดจริงๆครับโอ้โห 2-3 เซฟติดครับแหมสุดยอดจริงๆครับคนนี้ ขอเฟซบุ๊กด้วยนะครับต่อไป เซฟเดียวขนาดนี้ ทีมผมโดนเยอะครับต้องหาประตูดีๆครับ ใช่ครับไปที่บางพีช่วยผมหน่อยครับเหนียวขนาดนี้ เอาผู้ใหญ่สุรพงษ์ ใบป่าแจ็ค ขอเดินเท้าซ้ายเบอร์3เปิดขึ้นมาเบอร์6ว่าไงโอ้โหตัด โอ้โหไม่โดนครับถ้าโดนนี่น่าจะ ประตูน่าจะปัดได้เหมือนเดิมครับ เอานะครับน้องแบริ่งได้โอกาสสวนบ้างแต่ริมเส้นแต่ยังไม่ผ่านเบอร์3แหมร่างยักษ์เลยครับตัวนี้
FWD
เด็กทุกวันนี้กินนมเยอะครับผมดูแล้วใหญ่โตทุกคนนะครับ
นมหยัง
กินนมเยอะครับเด็กทุกวันนี้กินนมครับมือกล้องผมถามว่านมอะไรครับผมก็ตอบไม่ถูกเหมือนกันครับ น้องแบริ่งว่าไงครับ อาจารย์บอกว่ากินนมจากเต้าครับแหมโตเร็วจริงๆครับเด็กวันนี้ เอาว่าไงผู้ใหญ่สุรพงษ์โยนยาวมาเลยครับเอาหัวหน้าประตูหมุนยังหมุนไม่ได้ยังไม่ลงเหลี่ยมเบอร์8ไทยเพื่อนเบอร์21 21 21ใส่ส่งให้เพื่อนมาแล้วใส่น้องแบริ่งถ่ายไหมไม่ทันผ่านไม่ผ่านเกียร์ออกมาก่อนครับผู้ใหญ่สุรพงษ์เอาน้องแบริ่งแบริ่งไปเบอร์21หมายเลข11หมายเลข11ดึงโอ้โหสวยสวยสับไม่สับหลอกหนึ่งเรื่องเอาแล้วครับลงเดี๋ยวโอ้ยนิดเดียวครับแหมกองเชียร์ฝั่งโน้น ผมว่าสุดยอดนะครับบ้านเสื่อมนี่สุดยอดครับกีฬานี่ครับแหม มาแล้วครับใครเห็นสาวๆยังไหมครับผมเห็นแล้วครับสาวๆมาแล้ว ขวามือครับขวามือ เอาบอลออกไปนะครับในเกมครับโอ้โหอย่านอกเกมครับ ผู้ใหญ่สุรพงษ์ได้ตั้งตีครับเวลาก็เหลือไม่เยอะแล้วครับบีบเข้ามาทุกทีนะครับ เอาหมายเลข6ว่าผู้ทำประตูจะทำประตูใช้ได้ไม่ได้ออกข้างไปครับ เอานะครับเขาบอกว่าฟังไปจัดต้องบอกว่าทีมไหนที่ยังไม่ชำระค่าสมัครนะครับเชิญด้วยนะครับ ให้หัวหน้าทีมทุกคนเชิญด้วยนะครับ เอาหมายเลข6มาแล้วหมายเลข6ซ้ายขวาว่าไงว่าไงโอ้โหติดบางนิดเดียวเสียดายเลยครับลูกแหมใกล้จะถึงนาทีบาปแล้วครับแต่ถ้าได้นี่จะ3 แต้มเน้นๆครับหมายเลข6เอาอีกแล้วตัวนี้ตัวทีเด็ดเลยท้าย ไปแล้วพอยิงยังได้อย่างครับโยกซ้ายขวา เอาว่าไงมาสวนแล้วครับน้องเบลิ่งต้องการ3 แต้มเหมือนกันไม่อยากโดนจุดโทษไม่อยากโดนจุดโทษ เอาเบอร์6ได้ น้องเบลิ่งซ้ายไปซ้ายไปไหมเพื่อนโอ้โหไม่ผ่านนิดเดียว เอาเสียมาเอาเบอร์6นะ1 2 1 2 1 2 1 2ไปได้ไหม เอาได้ไหม โอ้โหเซฟอีกแล้วเซฟไหมเซฟอีกแล้วนี่ผมบอกเลยประตูคนนี้ครับ โอ้โหโคตรโคตรครับผมบอกเลย สุดครับสุดจริงๆ3เซฟเมื่อกี้ครับ double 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 save ครับ
เอามุมสูงว่ะ
เอ้าโอ้โหเกือบแล้ว เอ้ย เชิญด้วยนะครับหัวหน้าทีมทุกท่านจัดการการสมัครด้วยนะครับทุ่มตรงนี้มันไงประตูเซฟมงหนุนลงมาหนุนลงมาไงเบอร์3เฮีย โอ้ ตะวันเซฟอีกแล้ว ผู้ตัดสินบอกว่าเตะมุมครับเตะมุมครับเตะมุม แหมมือกล้องของเราล่มพังแต่ว่ายัง ถ่ายทอดสดให้เราแต่ว่าเขาก็ต้องมีธุระด่วนไปนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ พอดีติดภารกิจพอดีครับ แต่เขาก็อยากมาช่วยเราครับการกีฬาบ้านเราเซฟอีกแล้ว เซฟอุบาทอุบายได้เนี่ย ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับแหมส่งตัวแทนมาเลยครับซัตเดชครับ หนึ่งคนครับขอคนเดียวซัตเดช หาผู้ชนะครับ ไม่มีการเสมอครับ จุดโทษจากนี้ครับซัตเดชครับคนเดียวครับ คนเดียวครับคนเดียวซัตเดชครับเพื่อหาผู้ชนะครับ เพราะว่าเราจะได้กระชับเวลาเข้าไปด้วยครับซัตเดชก่อนถ้าเป็นรอบน็อกเอาท์หรือว่ารอบรองเราจะจัดเป็น3คนครับ
ว่าไงครับ1-1ครับ1-1ครับ เพื่อทำเวลาครับ
คู่ต่อไปครับน้องภูพันธ์ NTK พบนักเตะไซไลครับเตรียมตัวด้วยนะครับชี้ชะตาใครจะเข้าอันดับ2ครับ ใครจะกลับบ้านก่อนหรือก็เร็วครับขอบคุณทีมงานน้องยับเยินยูไนเต็ดด้วยนะครับที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันด้วยกันขอบคุณพี่เมย์ขอบคุณน้องๆที่พาน้องๆมาแข่งขันด้วยครับ ปีหน้าว่ากันใหม่ครับ เอามาดูจุดโทษครับ เอาป๋าแจ็คยิงเองแล้วครับป๋าแจ็ค จำเขาจากสมุทรปราการเมื่อก่อนเตะข้ามคานครับมาวันนี้ประตูใหญ่ขอเองครับ เอาโดนเปิด ผู้รักษาประตูเซฟในเกมในจุดโทษจะเซฟหรือไม่ ป๋าแจ็คเก่งเซฟโอ้โอ้โอ้ไม่เข้าครับแม่เซฟจริงๆเซฟทั้งจุดโทษ โอ้โหสุดยอดจริงๆผู้รักษาคนนี้จริงๆครับโอ้ยอมเลย เตรียมตัวเลยนะครับน้องปูบัน NTK กับนักเตะไซไลครับ เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเดี๋ยวมันจะมืดเดี๋ยวมันจะถกเถียงกันช่วงหลังครับ ถ้าคุณช้าผมก็ช้าเหมือนกัน ถ้าคุณเร็วผมก็เร็วเอามาดูเบอร์4ของน้องแบริ่งชนะอันดับหนึ่งของสาย ไม่เหลือ น้องแบริ่งไปอันดับหนึ่งครับสายนี้ สายดีน้องแบริ่งมาแล้วครับโอเค คู่ต่อไปครับพร้อมเลยครับพร้อมเลยครับกระชับเวลาให้ด้วยครับ อ้าวนักกีฬาทำความเคารพแล้วครับ โอ้สุดยอดครับน้ำใจนี่นะครับแหมในเกมเราหนักก็จริงครับแต่ว่าเราสุดยอดจริงครับ ขอบคุณจริงๆครับน้องๆครับสาวทุกคน Man of the Match ผู้ตัดสินให้ใครครับ